อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ทุกๆคนเลยนะครับวันนี้พบกับคุณครูมัสลันนะครับในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับวันนี้ชั้นป.2 เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับซึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่4นี้เราจะเรียนเรื่องหนูทำของเล่นวันนี้เราจะมาทำของเล่นกันนะครับก่อนที่เราจะมาทำของเล่นเราก็มาเรียนรู้วิธีการกระบวนการในการทำงานนิดนึงนะครับเพื่อที่นักเรียนจะได้นำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง คุณครูมีคำถามนะครับถ้านักเรียนจะทำงานประดิษฐ์เนี่ยนักเรียนจะมีวิธีการทำงานอย่างไรบ้างเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งของเล่นหรือว่าสิ่งที่นักเรียนอยากประดิษฐ์ ซึ่งหลายคนก็อาจจะมีวิธีการที่แตกต่างกันนะครับเบื้องต้นนะครับเราก็มาเรียนรู้วิธีการที่จะ การทำงานของเรานะครับเพื่อที่จะให้ได้มาสิ่งประดิษฐ์นั้นโอเคนักเรียนชั้นป.2 พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมๆกันครับ โอเคนั่นก็คือกระบวนการทำงานนะครับในการทำงานการประดิษฐ์ของเล่นต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมีกระบวนการทำงานนะครับเช่น หนึ่งเราก็ต้องกำหนดปัญหาหรือความต้องการก่อนนะครับว่าเราจะทำอะไรหรือว่าเราจะทำสิ่งนี้เพื่ออะไรนะครับ คิดว่าทำสิ่งใดนะครับคิดก่อนว่าเราจะทำอะไรนะครับให้นักเรียนคิดก่อนว่านักเรียนจะทำอะไรถ้าจะให้ประดิษฐ์ ของเล่นหรือว่าของใช้ขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนักเรียนจะทำอะไร และทำไมนักเรียนถึงจะทำสิ่งนี้นะครับ 2ก็คือรวบรวมข้อมูลก่อนนะครับตัวอย่างเช่นศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับขั้นตอนอุปกรณ์และก็เลือกวิธีการในการที่จะประดิษฐ์ของสิ่งนั้นนะครับเอาไปหาข้อมูลก่อนว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ย ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างและก็มีขั้นตอนในการทำงานอะไรบ้างให้นักเรียน ลองศึกษาดูนะครับเดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปให้นักเรียนดูเพื่อนักเรียนได้นำความรู้ตัวนี้นะครับไปใช้ในการประดิษฐ์ สิ่งที่ครูจะให้นักเรียนทำ นะครับ 3 ออกแบบและก็ลงมือปฏิบัติเมื่อเราได้ข้อมูลแล้วได้ความต้องการต่างๆแล้วเราก็มาลงมือปฏิบัตินะครับ ออกแบบเตรียมวัสดุและก็เครื่องมือให้พร้อมและก็ให้เหมาะสมเพื่อที่จะประหยัดเวลานะครับสิ่งที่ควรมีในการออกแบบ นะครับในงานประดิษฐ์เนี่ยจะมี4ลักษณะก็คือความคิดริเริ่มเราไปดูของที่เขาทำแล้วแล้วก็มีความคิดใหม่ๆนะครับ จากสิ่งที่เขาทำแล้วก็มาทำเป็นของเราความคิดละเอียดละออคิดให้ดีก่อนที่เราจะทำนะครับเพื่อที่จะให้งานของเรานั้นออกแบบ ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ3นักเรียนครับความคิดในการความคล่องในการคิดนะครับคิดหาคำตอบได้หลายประเภทนะครับหาแนวทางดัดแปลงเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งสิ่งประดิษฐ์นั้นนะครับสุดท้ายข้อที่4ก็คือความยืดหยุ่นในการคิดก็คือนักเรียนหาคำตอบได้คล่องแคล่วรวดเร็วและก็สามารถทำงานชิ้นนั้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ 4นะครับลักษณะที่4ก็คือการประเมินผลงานเมื่อเราทำแล้ว เราลองเล่นเล่นแล้วมันเกิดปัญหาเราก็แก้ปัญหาตัวนั้นนะครับเราต้องมีตัวนี้นะครับ4กระบวนการทำงานครับ ก่อนที่เราจะทำวัสดุที่ใช้ในการประดิษฐ์มีอะไรบ้าง ลองดูนะครับ1วัสดุธรรมชาติ วัสดุธรรมชาตินี้ตัวอย่างเช่นอะไรครับดอกไม้ ใบไม้ เมล็ดพืช เปลือกไข่ เปลือกหอยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีอยู่รอบๆตัวเรานะครับที่เป็นวัสดุจากธรรมชาตินะครับ2ก็คือวัสดุสังเคราะห์ เช่นอะไรครับขวด แก้วขวดพลาสติก ต่างๆนะครับกระป๋องอลูมิเนียมต่างๆเลยนะครับที่เรา ไปเจอมาหรือเราซื้อ ที่เป็นขยะ เราก็นำมาประดิษฐ์เป็นงานประดิษฐ์ของเราได้ทั้งนั้นเลยนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในงานประดิษฐ์มีอะไรบ้างเครื่องมือที่ใช้ในงานตัดเช่นกรรไกร คัตเตอร์ ที่ใช้ในงานติดมีอะไรครับมีกาวร้อนกาวแท่งกาวยาง กาวลาเท็กซ์ เทปกาว โอเค ใช้เจาะมีอะไรบ้างครับใช้เจาะก็ ตะปู สว่าน เหล็กแหลม เครื่องเจาะกระดาษอันนี้เป็นวัสดุที่อุปกรณ์ที่เราใช้ในการเจาะครับต่อไปใช้วัดระยะ ว่าความยาวสั้นยาวแค่ไหนเราใช้อะไรในการวัดครับ วงเวียนได้ไหมครับไม้บรรทัด หรือว่าไม้เครื่องวงกลมหรือว่าสายวัดก็ได้นะครับ ใช้เย็บปักนะครับอะไรครับด้าย เข็ม และก็เข็มถักโครเชต์ แต่ถ้านักเรียนเรียนสูงขึ้นนะครับนักเรียนก็จะได้ลองใช้ตัวนี้อยู่ ใช้ตกแต่งเมื่อเราทำแล้วเพื่อที่จะให้ชิ้นงานของเราสวยงามเราใช้อะไรครับใช้สีน้ำ ใช้สีไม้ ก็ใช้พู่กันในการตกแต่งหรือว่าใช้สติ๊กเกอร์ต่างๆก็ได้นะครับ การประดิษฐ์ของเล่นนะครับ นี่ตัวอย่างนะครับก็คือการประดิษฐ์ไดโนเสาร์จากกระดาษวิธีทำอย่างไรยากไหมเราสามารถหาวัสดุนั้นมาทำได้ไหม ก่อนที่เราจะทำกระบวนการทำงานก็คือ 1 ต้องกำหนดปัญหาหรือความต้องการก่อน ว่าเนี่ย เราจะทำจากอะไรเอ่ย เราจะทำทำไม ทำแล้วเล่นได้ไหม 2รวบรวมข้อมูลนะครับศึกษาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตหรือว่าจากพี่จากคุณแม่จากคุณพ่อนะครับได้หมดเลยว่าอันนี้ที่เราจะทำสิ่งนี้เราต้องทำอะไรบ้างทำจากอะไรนะครับ 3ออกแบบและก็ลงมือปฏิบัตินะครับเช่นเนี่ยเราจะทำอุปกรณ์จะทำไดโนเสาร์จากกระดาษเนี่ยอุปกรณ์ก็คืออะไรครับกระดาษแข็งกรรไกรดินสอ ขั้นตอนการประดิษฐ์ 1. ร่างแบบหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ลงบนกระดาษแข็งร่างก่อนนะครับแล้วก็ตัดออกมาเป็นชิ้นๆตัวนี้เลยเป็นลำตัวเป็นแผงคอ ลำตัวและก็หัว ก็ลำตัว นะครับลำตัว 2. ประกอบส่วนลำตัวเข้ากับส่วนหัว แบบไหน เนี่ยที่เราตัดเมื่อกี้เอามาประกอบกัน 3. ประกอบส่วนลำตัวและก็ขาเข้ากับส่วนลำตัว เนี่ยเอามาประกอบกัน 4. ประกอบส่วนแผงคอเข้ากับส่วนหัว ก็จะได้รูปไดโนเสาร์ออกมา ทีนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอเดี๋ยวนะครับเสร็จแล้วเราทำเสร็จแล้วเราก็ประเมินว่า เมื่อเราประกอบหุ่นร่างไดโนเสาร์เสร็จแล้วนะครับก็นำมาเล่นแต่ละชิ้นส่วนอาจจะมีการหลุดออกมานะครับเราก็ต้องหาวิธีการแก้ไขโดยการทากาวให้แน่นนั่นเองนะครับ ถ้าเราเล่นแล้วมันหลุดเรามัน ขาหลุดหัวหลุดเนี่ยเราก็เอากาวมาติดเพื่อให้ ไดโนเสาร์กระดาษของเรา เราเล่นแล้ว ไม่หลุดไม่งอไม่หักครับแล้วก็มาเอากาวมาติดให้แน่นครับ โอเคนี่คุณครูมีคลิปวิดีโอนะครับให้นักเรียนดู เกี่ยวกับ การประดิษฐ์ของเล่นนะครับ โอเค สุดท้ายนะครับ ท้ายคลิปวันนี้นะครับ ท้ายบทเรียนของเรานะครับ คุณครูก็มี ชิ้นงานหนึ่งชิ้นงานให้นักเรียนทำนะครับ ก็คือให้นักเรียนประดิษฐ์ของใช้หรือว่าของเล่นจากวัสดุที่มีอยู่รอบๆตัวนักเรียนนะครับ ได้หมดเลย วัสดุธรรมชาติหรือว่าวัสดุสังเคราะห์นะครับเราหามา แล้วก็นำมาประดิษฐ์ ของใช้หรือว่าของเล่น 1 ชิ้นนะครับ เสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมนะครับทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มของเรานะครับ เพื่อที่คุณครูจะได้นำไปใส่คะแนนเพื่อประเมินนักเรียนต่อไปนะครับ วันนี้ก็จบบทเรียนของเราในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เจอกันใหม่ในคาบหน้า วันนี้ขอจบด้วยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์